สวัสดีค่ะ แพรวจาก หกสิบหก property นะคะ วันนี้แพรวพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านที่วังตาลค่ะ อยู่อำเภอหางดงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านขายที่เพิ่งสร้างเสร็จมาก ราคาขายอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า ล้านค่ะ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นวิดีโอที่เราจะมาดูบ้านแค่คร่าวๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านอีกอันหนึ่งนะคะ วันนี้เราไปดูกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูเลื่อนค่ะ พอเดินเข้ามาตรงพื้นที่จอดรถจะเป็นพื้นพื้นที่ที่ปูกระเบื้อง แล้วก็สามารถจอดรถได้ประมาณสองคันนะคะ ฝั่งตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องเก็บของ นี้ แล้วก็เข้ามาโซนตรงนี้เนี่ย เรายังสร้างไม่เสร็จมากนะคะ แต่ว่าโซนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของครัวไทยค่ะ ก็จะสามารถทำอาหารแล้วก็วางเตากงเตาแก๊สได้ระบายอาหารกลิ่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนนี้กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นทางเดินที่ปูด้วยกระเบื้องแล้วก็เป็นหินค่ะ ซึ่งมันจะเป็นทางเดินที่มาจากประตูด้านหน้าของบ้าน จะเป็นทางเดินที่เราเปิดแค่เฉพาะ คนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาทำตรงนี้ได้สวยมากๆเลย สระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นระบบเกลือค่ะ พื้นที่ข้างหน้าตรงสวนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นพื้นที่ข้างบ้าน ซึ่งมันจะเป็นสวนสนามหญ้าจริง แล้วก็มีต้นไม้ ต้นมะม่วง ต้นลีลาวดี แล้วก็ต้นต่างๆเนี่ยที่เป็นต้นไม้จริงๆอะนะคะ แล้วเขาก็ดูแลได้ดีมากๆเลย และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องสำหรับแบบว่าเอ่อเวลาฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กันแดดกันฝนได้ค่ะ โซนทางเข้าบ้านของข้างๆบ้านที่จะเป็นแบบว่า Open Door นะคะ ถ้าอยู่ข้างในบ้านแล้วเราจะออกมาตรงของห้องมาเจอกับสระว่ายน้ำเราก็จะมี อ่ะถ้าแขกมาเนาะเราก็เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับตัวห้องน้ำค่ะ ที่จะมี โซนของอาบน้ำไว้ด้วยเผื่อแบบว่าเราว่ายน้ำหรืออะไรเราก็จะได้ใช้ได้จริงจริงๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะแบบรองรับของการแบบว่าถ้าเราตัวเปียกอะไรพื้นก็จะไม่แบบว่าไม่บวมออกมานะคะ พอเข้ามาในตัวบ้านค่ะ โซนนี้ค่ะจะเป็นบริเวณรับประทานอาหาร แล้วก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งตรงนี้นะคะจะ เป็นพื้นที่สำหรับตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นสูงมากไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของเยอะเลย ที่สำคัญบ้านหลังนี้มีเตาอบด้วยค่ะ เตาไฟฟ้าแล้วก็มีฮูดดูดควันนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นอ่างแบบว่าเราไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์แบบว่าสไตล์โมเดิร์นที่มันจะเป็น ลักษณะแบบอย่างเงี้ยนะคะ สีดำแล้วก็มีระบบน้ำเย็นกับน้ำร้อนค่ะ ถัดไปค่ะตรงข้างนอกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแค่ส่วนพื้นที่ที่เราปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยละ เราสามารถทำเป็นพื้นที่นั่ง รับประทานอาหาร รับลมชมวิวก็ได้ค่ะ พื้นที่กว้างมากที่ปูกระเบื้องไว้แล้วด้วยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารก็สำหรับหกที่นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโต๊ะสำหรับแบบว่าลายหินอ่อนนะคะ บ้านก็มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ และมีแอร์ที่เขาติดอยู่ข้างบนค่ะ โซฟาแบบขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโซนด้านด้านหน้าค่ะ เราก็สามารถวางทีวีได้ค่ะ ขนาดใหญ่ได้เลย คือเราจะสามารถติดกับผนังก็ได้ หรือว่าเอาตั้งวางก็ได้ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ เราจะ มีห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างอยู่หนึ่งห้องที่มาพร้อมกับห้องน้ำค่ะ เป็นเตียงขนาด king size นะคะ และที่สำคัญห้องนอนนี้ค่ะ สามารถเปิดออกไปเจอกับสระว่ายน้ำได้เลย แล้วก็เปิดออกไปเจอสวนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เหมาะกับแขกที่เขามาพักอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วส่วนห้องน้ำเนี่ยก็กว้างพอสมควรเลยค่ะ จะใช้เป็นกระเบื้องลายที่แบบว่าเป็นลายเหมือนจะเป็นผสมหินอ่อนหน่อยๆ แล้วก็เป็นขอบทองสวย คือมันจะเข้ากันกับชุดของเซ็ตสุขภัณฑ์ แล้วก็โซนของอาบน้ำเนี่ยมันก็จะต่างระดับ มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็มี rain shower นะคะ แล้วมีที่วางของสบู่อะไรตรงนี้ด้วยเหมือนกัน สามารถวางได้เยอะเลย ถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งห้องเก็บของเนี่ยใหญ่มาก มีตู้ไฟด้วยค่ะ คือกว้างมากๆเลย คือเราสามารถแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งห้องเก็บของ หรือว่าทำเป็นห้องเก็บไว้เพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ ตรงชั้นสองเนี่ยเขาก็จะทำผ้าม่านที่เขาตกแต่งไว้สูงตั้งแต่ข้างบนนู่นจนถึงพื้นเลยค่ะ ตั้งแต่แบบบนหลังคา แล้วก็มีตรงหน้าต่างอะค่ะที่เราจะสามารถเห็นวิวของข้างนอกได้ ซึ่งเป็นพื้นที่เปล่านะคะ ที่มีต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะร่มรื่น แบบบ้านเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อคนที่เขาอยู่ที่บ้านโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าตรงโซนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นสำหรับ คนที่แบบสำหรับครอบครัวเป็นความแบบ private zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องดูหนังหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นวิวของสระว่ายน้ำ และก็สวนค่ะ แล้วก็มีไอตัวที่เป็นม่านนะคะ ถ้าคนข้างนอกเขามองเข้ามา ก็จะมองไม่ค่อยเห็นคนที่อยู่ข้างในบ้าน แต่ว่าเราอะสามารถ <laughs> มองเห็นทุกอย่างเลยข้างนอก <laughs> ค่ะ แล้วก็มี built-in ที่แบบว่าเก็บของได้เยอะมากเลย สามารถวางทีวีได้แบบว่าจอใหญ่มากๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้อะค่ะ ก็จะเป็นม่านที่แบบว่าเป็นไม้นะคะ เป็นมูลี่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ เปิดออกไปก็จะเป็นสวนเหมือนกัน สวนเปล่า กว้างพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ห้องนอนเล็กค่ะ เข้ามาห้องนอนก็จะเจอกับ ตัวเตียงที่จะเป็น king size แล้วก็พื้นที่ built in ของที่นี่เฟอร์นิเจอร์เขาจะตกแต่งแบบว่าสไตล์คล้ายๆกัน ก็จะสีโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญก็จะมีวิวข้างนอกเหมือนกัน ห้องนี้จะได้วิวของโซนสวะสระน้ำเต็มๆเลย มีตัวนี้ด้วยนะคะ ที่จะเป็นตู้เสื้อผ้า แบบติดกระจก คือดีแบบว่าประหยัดพื้นที่ เราก็มีกระจกไปด้วย แล้วเราก็แต่งตัวเสร็จก็ส่องกระจกได้เลยแบบไม่ต้องแบบติดกระจกเพิ่มเติม แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำกว้างเหมือนกัน ก็มีอุปกรณ์เหมือนกันหมดเลย แล้ว ดีตรงที่ว่าเขามีที่วางสบู่มาให้เราด้วย จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ American Standard ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องถัดไปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กเหมือนกันค่ะ เปิดไปแล้ว ทำเหมือนกันคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่านิดนึง เตียงก็ขนาดเท่ากัน ที่สำคัญวิวก็วิวเดียวกัน วิวสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อยู่ตรงนี้มีกระจกด้วยเหมือนกันนะคะ แบบ built-in ค่ะ นี่ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงเนี้ย การตกแต่งกับ layout อ่ะ มันจะไม่เหมือนกับห้องอื่น ก็คือมันจะกระทัดรัดแบบน่ารักน่ารักอะค่ะ ก็อาบน้ำตรงนี้แล้วก็พื้นที่ใช้ตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับแขกก็ได้ หรือเราจะทำเป็นห้องออฟฟิศก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้จะเป็น master bedroom ของตัวบ้านหลังนี้ค่ะ พีคสุดของในบ้านเลย เราเข้ามาใช่ไหมอะคะ เราจะเจอกับห้องน้ำที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรา ซึ่งประตูไม่ใช่เป็นประตูเปิดปิด เขาประหยัดพื้นที่ก็คือใช้แบบแนวคิดที่แบบดีมาก แล้วก็พื้นจะต่างระดับ ขนาดของกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องแบบกันลื่น แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยคือพื้นที่มันเยอะ มันดีสำหรับว่าเราวางของได้เยอะแบบครีมผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีตัวอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นสุขภัณฑ์จาก American Standard นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นลายเข้ากับธีมของห้องนี้เลย มีห้องอาบน้ำที่แบบว่าแยกกัน ตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะต้องชอบ เพราะว่ามันเป็น walk-in closet สาวๆชอบมากแน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นกระจกหมดเลย ประหยัดพื้นที่แล้วก็ ใช้แบบว่าวางของได้เยอะมาก ตู้จนถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าพื้นที่ว่างเราก็สามารถแบบว่าติดโต๊ะอะไรตรงนี้นิดนึงก็ได้ ก็ใส่วางของได้เยอะมากเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนห้องนอนเลย เตียงคือแบบดีมากนะคะ แล้วก็เป็นเตียง king size ด้วย มีแบบว่าโต๊ะข้างเตียงอยู่ทั้งสองอันเลย แล้วก็มีหน้าต่างค่ะ ที่เราสามารถเปิดออกไปเห็นแบบว่าวิวของสวนข้างนอก แล้วก็ฝั่งด้านขวามือเนี่ย เราจะสามารถเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ห้องนี้คือเขาออกแบบห้องนอนมาแบบบ้านหลังนี้ค่ะ ออกแบบห้องนอนมาให้เห็นตัวของแบบวิวสระว่ายน้ำแบบทุกห้อง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาใช้พื้นที่ได้ประหยัด แล้วก็ใช้เขาเขาแบบคิดไว้ดีมากเลยค่ะ กับการแบบอาศัยอยู่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนแล้วก็ ห้า ห้องน้ำนะคะ อยู่ในหมู่บ้านวังตาลหางดงนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า ล้านบาทนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิป รอบหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ